ชมพูกับสีส้มรวมกันเป็นสีอะไรพี่บอลเอากัน
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะลูก
อย่าเอามา
น้องเชอ
จากขังนี้
นี่เขาไปซื้อของเล่นนี้มา แล้วเขาก็เล่นกันสองคน พี่กับน้อง
บทผมต้องตอบพี่พี่บอลจุดก่อน
พี่ไม้
พี่บอลอืม
พี่ไม้หลบหน่อยสิ อ้าว เทเอง อื้อ อื้อ อ่าพี่ไม้ไปแคะหูพี่แชมเปญเลย นะเขาเล่นกันสองคน เอาบีบ บีบยังไง
ตรงนี้เหรอ
อ่า พี่โปรดพี่โปรดมันคือของเล่นอะไรอะลูก
เอากล่องมาใส่แล้วเราเก็บ
เอาของมาใส่
ถ้าตอบไม่ถูกมันจะไม่เปิด
อ๋อ เอาเอาของเล่นมาใส่ไข่อันเนี้ยเหรอ
เออ
เนี่ยนะครับ แม่สั่งมาถุงหนึ่ง
ตอนแรก
ตักสั่งมากี่บาท
หนึ่งพันบาท
ร้อยสามสิบบาท
หนึ่งพันบาท ร้อยสามสิบหกบาทได้กี่ลูก
อื
ร้อยลูก
ม
ร้อยลูก
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก เพราะว่าน่าจะสักห้าสิบลูกมั้ง
เพราะมันลูกใหญ่ตอนแรกแม่คิดว่าลูกเล็ก
แชมมาช่วยใส่ไหมล่ะ
ไปเถอะน้องไก่เลย
ทำเองพ่อ
ทำเอง โอเค น้องจะทำเอง พี่ไม้พี่ไม้เปิดอันนี้ที่ไหน สองถุง ถุงขาวกับถุงดำ มีของเด็กมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นจ้า
คือ ค่ะ
ของแชมหรือของเชอนะพ่อจำไม่ได้เดี๋ยวแกะดูสิ
ไม่รู้
มีเด็กจะหลับ เด็ก เด็กจะหลับแล้วหนึ่งคน อ่าพี่แชมมาแกะเอง ยังอยู่ในชุดนอนกันอยู่เลยจ้าอาแชมแกะนี้ก่อน ถ้าแกะไม่ได้ให้แม่หรือพี่ไม้ช่วยแกะ มาโปรดแกะนี้ มาโปรดแกะสีดำ อันนี้ของมาโปรด แต่แชมไม่รู้เชอจะเอาหรือเปล่า ถ้าเชอเอาก็ต้องแบ่งกันนะ แกะสิ นี่เพื่อนแกะได้แล้วนะ นะ มาโปรดแกะตามรอยเห็นไหม มาโปรดแกะตามรอย แล้วเดี๋ยวคอยดูนะพี่ไม้ต้องวิ่งขึ้นชั้นลอยไปเอาของบางอย่างให้
เกิดอะ
แน่ๆ ของเจ้าอ่ะแต่แปะต่อไปอ่ะแกะเอง ไม่ให้ใครช่วยทำต่อไปเขาไปอันใหม่กันแล้ว เขาแกะอันใหม่กันแล้วยิ้ม
อ่ะอ้อ
มาอ้อนพี่ไม้ก่อน พี่ไม้ช่วยเชิญหน่อย
ทำต่อ
ห้ามช่วยโอเค โอเคเอามาอีกอันนึงลูก
ของแก้ม
มีสองอัน
แต่ยังไง
เอามาโปรดแกะซิ มันมีเจ้าหญิงนะลูก แล้วก็มีอะไรนะ สัตว์โลกไหม
ที่ข้างหลังก็ได้
พี่ไม้แกะ
พี่บทถูก
มาโปรดแกะ นี่นิ้วจิ้มตรงนี้ลูก กลางให้พ่อดูหน่อย มันใหญ่ไหม มันตรงปกหรือเปล่าเราสั่งมา
แจ๊คเองก็มี
พี่พิมก็มีเหรอ
เหมือนตอนนั้น
พ่อซื้อมาอันละ
ก็ไหนก็ตอนพ่อ
สามสิบหกบาท
ตอนนั้นพวกเรามีนะ พ่อแจ๊คคู่กันคือมีแล้ว
ของเด็กยังไม่มาเหรอ
ไม่ใช่
ตกลงของใคร
ตกลงของพ่อ
ตาแจ๊ค
อ่ะ
พ่อแจ๊ค
อาแชมแกะเนี่ย
พ่อแจ๊คอ่า
พ่อม่วง อ่ามาโปรด
ของพี่ ของพี่แชมป์สั่งสมุดยังไม่มากับมามา
กิ้งไปให้พ่อหน่อย
รอก่อนสั่งให้แล้ว
อยากได้อ่ะ
กิ้งให้พ่อหน่อยเอาพ่อจับให้
สมุดจากกุซี่แต่มันนิ่มมาก
เอามาโปรดเดินไปทางนู้นไปกิ้งไปอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดมือ
พ่อแจ๊คค่ะอันนั้นที่จะนำมันขี้โกงอ่ะ เชิญ
เอาไป
เชิญ
มันยาวไหม
อย่ามอก
จำ
เอาพี่ไม้กลับด้านให้หน่อยเอาจับไว้เอาพี่ไม้จับไว้
ทำอย่างนี้ เจ๊โบทเอาว่า
มาโปรดไปไปอีก เอาเอากลับกลับกลับ
อ่ะเริ่มต้นใหม่
เอาข้างนี้
เอาไปใหม่ เอาไป เดี๋ยวคอยดูนะต้องมีคนวิ่งไปเอาสี โอ้โหเมื่อไหร่จะระบายหมดลูกเอ้ยอ๋อนี่เขามีรอยปะให้ตัดได้นี่แบ่งตัดระบายได้ไป มาปลดไป เลยประตูมะ เลยอ่ะกี่เมตรอ่ะสี่เมตรปะ อ๋อโอเคประมาณสามเมตรมั้ง
เก้าร้อยเมตร
ระบายเลยไหมหรือรอก่อน อันนี้ของพี่แชมป์นะ
แกะ
โอ้น้องเชอทำเองได้แล้วนะไม่ต้องให้คนอื่นช่วยแล้ว
ว่าแจ็คยาก
ยากเอาแกะ
กลัวเสียกระดาษ
ไม่เสีย อ้าว
เสีย
อ่านี่ไงพ่อดึงให้แม่ดึงให้หน่อย เอาพี่ไม้ทิ้งให้หน่อยครับ พี่ไม้เอาสีมา
ได้แล้ว
ก็ดีนะไม่ไม่ต้องทะเลาะกันคนนึงระบายฝั่งนี้คนนึงระบายฝั่งนู้น
อยู่ไกลๆกันลูก
อยู่ไกลๆกันเลยคนนึงระบายตรงกลางเอาให้ตักจับ
นี่ จับตรงนี้
จับฝั่งนี้เอาแชมไป ไป สองแผ่น
ส่วนอันโต
ก็ไม่แพงเนาะแผ่นละสามสิบหกบาท
ไม่แพง
อืมสามสิบหกบาท
ระบายสีให้หมดแล้วไปติดผนังห้องนอน
อ่ามันขี้กองหรือเปล่า
โอ้ แชมเจ้า
ไม่ต้องติดวอลเปเปอร์
แชมกำลังจะมีห้องนอนส่วนตัวแล้วเอาไปแปะห้องนอนตัวเองไหมล่ะ แต่ว่าต้องระบายให้เสร็จนะ
ระบายให้สวยด้วยนะ
หมดแล้ว
โอ้ โอเคประมาณสามเมตร
ม้วนกลับคืนมาลูก
มาโปรดมาโปรดจะเอาแผ่นไหนก่อนลูก
ใส่เหมือนเดิมลูกมา
เอาสัตว์ก่อนหรือเอาเจ้าหญิงก่อนเพราะว่าเจ้าหญิงสวย
ยาก ไม่ได้
ม้วนม้วน
มันหนี
ม้วนเหมือนเดิม
มันไม่ได้มันรอ
ระวังมันยับนะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่น้องเชอทำเองน้องเชอลองบีบออกได้ไหม
มาคุณมาช่วย
น้องเชอบีบออกได้ไหม
มิเตอร์
ม้วนม้วนมานิดนึงเออ
มาโปรด เพื่อนขอความช่วยเหลือ
แล้วปล่อยเลยลูก
แผ่นนี้เก็บเลยไหมหรือระบายเลยไประบายข้างบนดีกว่าเนาะ เนาะมาโปรดม้วนให้พ่อหน่อยม้วนเป็นไหมลูก
มันจะลองจะมีสี
จะม้วนฝั่งไหน แล้วคนนี้ก็เก็บของเล่นตัวเอง
อ๋อมันไม่เต็ม
เชอเชอเชอพ่อถามก่อน
เต็มไหมคะ
แบ่งใครไหม สักคน แบ่งพี่มีเนี่ยมีตั้งห้าสิบชิ้นเนี่ย
หกสิบชิ้น
หกสิบชิ้นให้พี่เขาคนละหนึ่งชิ้นไหวไหม
ก็จะ
โอเค ให้ใครสีอะไรทายสิพี่เปพี่โปพี่แชมเปญอยากได้สีอะไรพี่โปรดอยากได้สีอะไร
เฮ้ย
ให้ทายอย่าเพิ่งบอกน้องสิ ไม่มีม่วงนี่ เชอไม่มีม่วง
ชมพู
เอาละ น้องอยากให้สีแดงได้ไหม
พี่บท พี่บทพี่บทกันว่าน้องกีตาร์สีอะไร
อ๋อ หรือให้พี่เปนจับฉลาก
จับสลาก
อ่าโอเคเดี๋ยวให้พี่เปนจับฉลากแต่พี่เปนเล็งแล้วนะ พี่เปนเล็งว่าจะจับตรงไหนสายตามอง
อะไรนะ
แล้วพี่โปรดล่ะ เชอเธอจะระบายอันไหนก่อนลูกเจ้าหญิงหรือสัตว์โลก
พ่อเก็บโทรศัพท์พ่อแจ๊คไปด้วยไหม
มามาให้พ่อสิ
น้องจะระบายสัตว์โลก
สัตว์โลกสัตว์โลกคือของพี่เปนเต็มตูดน้องพี่แชมเลย
นี่ไหม น้องจะระบายเต้หญิงน้องจะระบายกลับมาปก
โอเค ได้แบ่งทุกอันช่วยกันหมดเลย
น้องคือ
เพราะพี่ก็แบ่งของเล่นให้น้องใช่ไหม น้องก็ต้องแบ่งของเล่นให้พี่ได้ไหมล่ะโอเค
ได้แล้วพี่หวัดเกณฑ์ว่าน้องกีตาร์ให้พี่หวัดเกณฑ์ว่าน้องกีตาร์ให้สีอะไร
เก่งมาก ฝนเหรอ
ไม่ใช่มันจะแพ้ลุ้นกัน
พี่โปรดสู้ๆพี่แชมป์ช่วยเพื่อนหน่อย
ไปเดี๋ยวแม่ไปซื้อปลา
อ่า อ่า
ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
แรงเลยนะ
กินอะไร
พ่อ
กินปลาอย่างเดียวเหรอ
โอเคสีขาวเหรอหายเหรอ
ปลาเผา
นี่ไง
แม่
อ่ะรีบไปซื้อปลาเผาเลยเดี๋ยวฝนตกพี่โปรดสู้ๆนี่พี่โปรดกำลังตั้งใจอยู่
จะทำไข่ตุ๋นกับข้าวเลย
แม่ไม่บอกว่าจะทำ
วันนี้กินอะไรนะลูก
เขาบอกว่าจะชวนไข่นกกระทา
ตังเปาะ
ปลาเผา
เขาบอกทอดไข่นกกระทาแต่ไม่เขา
วันนี้กินปลาเผาเขาระบายข้างบนเก็บแล้ว
นั่นไง
นั่นไงนี่ไงเก็บเสร็จแล้วจ้า
ทำไม
นี่จ้า
เอา
เตรียม
นี่
ของแกมาทำไม
เตรียม เตรียมกินข้าวกันดีกว่าไป พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
แล้วกินข้างบนข้างล่าง
กินข้างล่างแต่ผัดปลาเดี๋ยวข้างบนไม่ต้อง
โอเค โอเคเดี๋ยวแม่แม่ไป
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
น้องพี่อยากระบาย
ซื้อข้าวก่อน อันนี้ฝากก่อน ระบายตรงนี้ก็ได้
พ่อพรุ่งนี้วันกลับได้
ไหนอ้าวตัวเองก็มาอยู่ฝั่งนี้สิ
ซ้าย
อันนี้คือตัวอะไรทุกคนมันคือสิงโต
ปลาฉลาม
มันคือสิงโต
สิงโตทะเล
อ่าเริ่มแล้วเริ่มเริ่มลงมือกันแล้วครับ มาโปรดระบายเจ้าหญิงก่อนเลยตาโต น้องเชอระบายตัวอะไรลูก
สาม
สร้าง
เอลเฟน
elephant และแชมเปญล่ะ บักบัก
ชัด
บักฉลาม
เชีย
ใช่บักฉลามไหม
ชัด ไม่ใช่
มาโปรดระบายเจ้าหญิงตัวนี้เริ่มจากสีส้มเป็นสีแรก เดี๋ยวนี้เขาเก่งขึ้นนะเขาระบายไม่โดนเส้นดำ
เมื่อกี้มีสีส้มสองสี
อ้าวเหมือนกันเหรอ
ฉันแค่สองหน
โอเค
ที่ว่าที่มีสี
ตอนนี้เจ้าหญิงหนึ่งคนสัตว์โลกสองคน
สองตัว
ช้างสีส้มกับสีเหลืองผสมกันมันจะได้มาเป็นสีอะไรอะเชิญลูก
ไม่รู้
ดูการจับปากกาเขานะครับจับปลายดินสอเลยนี่ ส่วนคนนี้
คนนี้ระบายจับดินสอแบบชู
ส่วนคนนี้จับต้นต้น
ไม่คนนี้จับดินสอแบบชู
โปรดล่ะนี่โปรดจับตรงปลายเลยสามคนจับสามแบบ จับไม่เหมือนกันเลยเอาดูท่านอนอ่าระบายไปลูก
ฉันจับแบบนี้
เพราะว่าสามวันยังไม่เสร็จเลย ต้องใช้สีกี่กล่อง
สองร้อยวัน
อย่างนี้ต้องใช้สีกี่กล่องอ่ะ
เจอสกปรก
อ้าว พ่อก็เห็นแต่สีที่แท้กล่องเปล่า จับดูไม่มีสีสักสี
นี่ไงสีไม่เห็น
น้องแจ็คมันเข็ม น้องแจ็คน้องแค่ขอตัดแต่น้องแค่ตัด
ช่วยหาสีน้ำเงินหน่อย
หญ้าเหรอ
ไม่ใช่นะ
อันนั้นคือหญ้าเหรอ
ก็สีอะไรไม่สวยเลย
อันนี้น้องแค่ตัดสาว
สวยที่นี่กระเป๋าคือ
ทู่
ใบที่ใช้ไปเรียนจริงๆนะครับ ใบนี้ต้องพกสีไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ พี่มา
ไม่ใช่เหรอ
พี่ไม้แอบยัดมาใส่
แม่ย้ายมาใส่โอเค พ่อก็นึกว่าพกไปโรงเรียนเยอะขนาดนี้
อันเล็กอันใส่
อ้าวเจอที่แคะหูในกระเป๋าด้วยจ้า หาตั้งนาน
พี่ไม้ไม่เป็นไรซื้ออันใหม่
เจอที่แคะหูด้วยอ่ะ
พ่อซื้ออันใหม่ แม่บอกอันใหม่สั่ง
ยับแล้วเชอ
พ่อแม่บอกอันใหม่อันนั้นดี
น้องแค่
อันนั้นดี
น้องแค่ทำแบบนี้ไม่อยากทำแบบหยับหยับ
อ่า แบบนี้ตรงๆตึงๆ โอเค
อยากทำแบบหยับหยับ
มันว่าไม่ตึง
อ่า คนพี่ระบายเสร็จแล้วต่อไปจะไปถ่ายเพื่อนพี่ต่อนะครับ
ยัง
น้องคนนี้ชื่อมาโปะแต่เพื่อนๆเขาจะเรียกว่ายายมาโปะทำไมหรอ มาโปะแก่แล้วเหรอ
ใช่
หรือว่ามาโปะขี้บ่น
มาบวชแก
มาโปะไม่ขี้บ่นเท่าน้องเชอหรอกน้องเชอขี้บ่นอยู่ ไม่มีใครขี้บ่นเท่าพอแล้วแชมป์โดนกระดาษลูก
เอา
ยกขาขึ้น โอเค
ยกขาไม่ได้ยังขายาว
เอาแต่น้องแค่ระบายสัตว์สุกโรคเจ็ดแหลน้องแค่ทำมาระบายคือ
ได้เลยได้เลยระบายเลยครับ
ชอบสัตว์ไม่ชอบ
ห่างๆพี่โปรดหน่อยไหมล่ะ
อืม
อ่า น้องเชออ่าตอนนี้เปลี่ยนคนบ้างนะครับ จะมาระบาย น้องเชอจะมาระบายเรนโบว์บ้างครับ อันนี้เห็นสองคนเลย โอเค
พ่อสีมันอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะคนละแท่งกัน
ตั้งใจระบาย ได้ ได้ทุกสี มันเป็นศิลปะลูก จะระบายแบบไหนก็ได้
ไม่รู้
พี่โปรดเก่งขึ้นนะ
อิด เหมือนอิตกรรมเลย
อ่ะ ถูกกิจกรรม
กิจกรรม
มันคือกิจกรรมลูก
สนุกของยามว่าง
ดีกว่าเล่นเกมมือถือเยอะเลย
ตรงไหน
ทุกตรงจ้า
ไม่ทุกเลย
ดูมาโปรดหันมองเพื่อนนี่แชมป์ดูเพื่อนนะหันมามองเจ้า เจ้าเล่นเกมมือถือเยอะใช่ไหม
มาปวดก็เล่น
กาบีมกาเบลด้วยใช่ไหม นี่ไปจัดการ
กาเบลเล่นฟรีกาเบลไม่เล่นโรบอกแต่กาบีเล่น
น้องเชอบอกเพื่อนๆซิวันนี้น้องเชอใส่เสื้อไม่ขาด ทุกทีชุดนอนน้องเชอจะต้องขาดรูเยอะแยะเลยใช่ไหมแถวเนี้ย วันนี้ขาดสักจุดไหม อุ้ยติดกระดุมก่อน โอ้โห อายเขาเนี่ยถ่ายรูปอยู่ อายเขาไหมล่ะ เดี๋ยวอีกเม็ดนึง แล้วใส่ยังไงหลุดสองเม็ด
เดือ
และอันนี้อะไร กากเพชรเหรอ
คือสติกเกอร์
สติกเกอร์ โอเค โอ้ พี่โปรด
เอาแจกลงแค่ละปานี้สองนะ
นี่ทำไมของเชอกับพี่โปรดเรียงสีเป็นระเบียบเรียบร้อยจังเลย ดูของพี่เปนสิ พี่เปนอะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย
ก็มันเป็นกระเป๋าแบบนี้
มันก็คือเทป
ใช่
เทปแปะบนหัวดินสอ
ไม่แจ็คบ้องอีกนะ
นิ่มๆนะ
วันนี้วันนี้ตอนเย็นกินอะไรกันลูก
นิ่ม
ปลาเผาเนาะ
สา
ปลาเผา ปลาเผา
มาเผาพ่อแจ็คพ่อแจ็คก็โดนเผา ถ้าพ่อแจ็คกินปลาเผาพ่อแจ็คก็จะโดนเผาตาย
ปลาเผาปลาเผา มาโปรด
มันเป็น ทะเล
bye bye กล้องให้พ่อก่อน
พ่อออกมาพ่อมันออกมา
เก่งเยอะน้องเชอไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้หันกล้องไป bye bye น้องแชมป์มา bye bye กล้องปิดคลิป
พ่อมันออกมาเป็นตัวอะไรไม่รู้
พี่แชมป์นี่ไหน
บายบาย
ออกมาเป็นไดโนเสาร์ สวัสดีค่ะฝากติดตามแชมเปญด้วยนะคะ เร็ว
เชอด้วย
เอาเชิญคนแรกเชิญทำได้พูดตามป๊าป๊า
วัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามน้องเชอเปญด้วยนะคะ
ติดตามแล้วจะเห็นเรื่องเลยค่ะ
พี่โปรดก็ทำได้สวัสดีค่ะ พี่โปรด
ใครบอกทำได้
พี่โปรด ติดตามน้องมาโปรดด้วยค่ะพูดแค่นี้พอ มาโปรดติดตามน้องมาโปรดด้วยค่ะเอาแล้วงานเข้าแล้ว
ค่ะ
โอเคทุกคนหวังว่าจะได้ยินสุดท้ายครับ
เนี่ย
ติดตามน้องแชมเปญด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะ
บ๊ายบาย
บีปุย
จุ๊บจุ๊บ
ปั๊บปั๊บ
จุบุจุบุ แมวร้องยังไง
เหมียว
ไม่ใช่อ่ะ
แม่
ไม่ใช่
แม่
ฮงฮง
เฮ้อ
ใช่
เฮ้ออันนั้นน่ะ
แล้วจี๊ดจี๊ดล่ะ
ไม่รู้
จี๊ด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 
ไก่
หมู
หนู
หนู
<laughs> หมู
หนู
อูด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 
หนู
หมูอุดอุด
ไม่ใช่
หมู
แมวร้องอูดอูดจ้ะ
อ๋อ
เอาไม่เชื่อถามมาโปรดมาโปรดฮงฮงคือสัตว์อะไร
หมา
หมา
ไม่ใช่ครับสิงโต
พ่อเจ๊กเก๊จับว่า
จิบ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 
ไม่รู้
ก็นกไง
จระเข้
นก
ไม่ใช่จระเข้ร้อง
นก
ไม่ใช่จระเข้แท้ๆจริงๆ
นก
อันเนี้ยเดี๋ยวพ่อสอนนะแล้วก็ไปตอบคำถามครูได้เลยสอบขึ้นชั้นแน่นอน
สอบตก
พ่อ
จากชั้น
แน่นอน
เจ๊ก
สองลงไปชั้นหนึ่ง
ใช่
เจ๊กเคหนึ่ง เคหนึ่ง
จาก เค สองลงไปอยู่ เค หนึ่งแทนเชื่อพ่อเนี่ย
ลงไปอยู่เคศูนย์
เอาโปรด bye bye ไม่ต้องพูด bye bye อย่างเดียวไปแล้ว bye bye น้องเชอ bye bye น้องเชอน้องเชอน้องเชอพี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์
See you tomorrow.
See you tomorrow
เธออย่าทำกระดาษพี่
ดังเจ้าโด่งมากอ่ะ
หรอ
เธอเอาตูดมาหันหน้าพี่
เนี่ย ตาเจ๊
โอ้อย่าจับกู
พ่อเจ๊ยังออกไปไม่งั้นเนี่ยจะแกล้ง
แปลงร่างอย่าแปลงร่างเป็น